สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเลิกเรียนนะคะ พอดีเมื่อวานนี้ก็ยุ่งมาก เลิกเรียนกลับมาก็เคลียร์เด็กๆจนว่าจะทำคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่า พอ พอดึกมาก็หลับก่อนนะคะ หลับก่อน แล้วเมื่อวานที่บ้านก็มีงานด้วยนะคะ มีงาน มีบุญประจำปีของหมู่บ้านนะคะ มีของเล่นอันใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ กราบขอบพระคุณคุณป้าด้วยนะคะ ที่เมตตาสนับสนุนเข้ามาให้นุกได้มีเงินซื้ออาหารเพิ่มให้เด็กๆนะคะ ขอให้คุณป้ามีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มาดูของเล่นอันนี้นะคะ ตื่นตาตื่นใจนะคะ เอามีเสียงดนตรี มีเสียงดังด้วยนะคะ แต่ว่าเราปิดเสียงเอาไว้นะคะ เด็กๆก็ <coughs> นอนรอ นอนรอแม่กลับมา แต่เราก็ให้อาหารเขาเรียบร้อยนะคะ <coughs> ก็ เอ่อ เจ้านายกับเจ้าขุนก็ไม่ได้ปล่อยนะคะ วันนี้คืนนี้เพราะว่ามันมีคนเยอะหน้าบ้านมันมีงานนะคะ มันมีงาน อาจจะเป็นคืน คืนนี้คืนเดียวค่ะ พี่ขาวก็เห็นคนวุ่นวายข้างหน้าบ้านเห็นรถเยอะๆเขาก็ไม่ออกไปนะคะ เขาก็ไม่ออกไป เขาก็กลับเข้ามานอนในบ้านตัวเองนะคะ แผลของพี่ขาวก็แห้ง แห้งอยู่นะคะ แห้งอยู่ แห้งแล้วก็กินยานะคะ วันนี้ก็ เอ่อ แวะเข้าไปหาสามแสนอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป มันรีบนะคะ มันรีบ จะมืดจะค่ำไปเรื่อยเลยนะคะ บัวขาวนอนเฝ้าน้องๆอยู่ในบ้านนะคะ วันนี้แม่เฟื่องนะคะ แม่เฟื่อง <coughs> กินอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ นุ่งรีบทำคลิปเสียงที่บ้านช่วงเช้าเลยนะคะ วันนี้ เพราะว่าวันนี้จะมีกิจกรรมไหว้ครูที่โรงเรียนนะคะ โอ้ยเสือน้อย <coughs> เดี๋ยวนุกจะไม่มีเวลาทำคลิปเสียงเลยนะคะ มันจะเสียงดังแล้วก็ช่วงบ่ายก็มีกิจกรรมอย่างอื่น หางงอนะนี่หางงอ <laughs> เสือน้อย หางงออะไรเป็นอะไรหางแบบนี้นะ ตัวโตขึ้นเยอะแล้วนะคะ เอาเสือน้อยออกมาเล่นนะคะ อันนี้มันก็จะประมาณจะหกโมงกว่าๆแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นมืดๆนิดนึงนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ เวลาพลบค่ำนะคะ เวลาโพล้เพล้หรือยังไง เสือน้อยก็ไม่ได้ซุกซนอะไรนะคะ ผมออกมาผมก็มาเดินเล่นปกตินะคะ ไม่ได้วิ่งซุกซนอะไร ยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้นะคะ เดินเข้าไปอีกนิดนึงมันจะเป็นหมอลำนะคะ เป็นหมอลำแล้วก็เป็นเขาขายขนมลูกชิ้นขายอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่านุกไม่ได้เดินไปนะคะ อยู่หมู่บ้านนี้ก็จริงนะคะ อยู่มาสองปีก็จริง แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้คุ้นเคยสนิทกับใครนะคะ อันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ที่ซื้อมานานมากแล้วนะคะ มันตายไปแล้วช่วงหนึ่งไม่ติดเลย แต่อยู่ดีๆมันก็ติดขึ้นมาแบบนี้นะคะ อยู่ดีๆมันก็ติดขึ้นมา เนี่ยต้นไทรเกาหลีนะคะ เมื่อกี้นี้ ไม่เปิดไฟนะคะ ไม่เปิดไฟ เพราะว่าเด็กๆจะตื่นนะคะ เด็กๆจะตื่นกลัวทั้งเสียงดนตรีนะคะ เสียงดังเหมือนกันนะคะ พี่ขาวก็นอนเอาแรงก่อนนะครับ นอนเอาแรงจะเป็นยามเฝ้าบ้านครับ ดูเขานอน น่ารักมากๆ บัวขาว แล้วก็แม่ไฝก็นอนตรงนี้นะคะ นอนด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ